ยี่สิบสองมกราคมหกหกครับ มาดูตอนน้ำขึ้นสูงว่าจะท่วมแค่ไหน เก้าทับเก้า ก็ยังมีล้นอยู่บ้าง ไหลตามร่องแต่ก็มีส่วนที่ต่ำก็ยังมีล้นอยู่บ้าง เดี๋ยวทำเขื่อนเสร็จน่าจะดีขึ้น ครับอันนี้บรรเทาปัญหาเบื้องต้นไปก่อน ก็ รถออกทะลุ ข้ามถนนมา ตรงจุดนี้ จุดนี้มาโผล่จุดนี้ แล้วก็อ้อมข้ามถนนไปอีกด้านหนึ่งก็ไปไหลลงท่อนะครับ จุดนี้ก็ เข้าท่อระบายน้ำแล้วก็สูบออก ครับนี่ให้เห็น แนวน้ำมันวิ่งครับ วิ่งนะครับ เนี่ยก็ เป็นส่วนของ เก้าทับเก้าแล้วไป สิบทับสี่ ครับ สิบสี่ซึ่งก็ติดริมรั้วกับคลอง บ่อ ตะลือนะครับ ส่วนนี้ก็ ปกติตรงนี้เนี่ยต้องล้นมา หัวมุมนี้ตอนนี้บล็อกไปแล้ว ทีนี้ก็จะ ล้นตามในส่วนของริมกำแพง ทางใต้ซึ่งต้องทำเขื่อนต่อไป